สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้า Dmax All New นะครับคันนี้เป็นรถตอนเดียวนะฮะก็มาสู่ EP เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะวันนี้ไม่ได้ลงคลิป 2-3 อาทิตย์แล้วครับเกือบเดือนนะฮะก็มีแต่อัปเดตผ่านไลน์ให้ลูกค้ากันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็สะดวกแล้วนะครับว่างแล้วก็เลยมา ถ่ายให้ดูนะครับว่าคัน Dmax ตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันจ้า พามณขณะนี้นะฮะ ก็เหลือคัสซีไปเปื่อยแล้วครับด้านท่อนท้ายนะฮะตอนนี้คัสซีของเขายุบตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมมันจะเป็นรอยยุบ นี่นะเป็นเว้า ยุบตรงนี้นะครับแล้วก็มี ตรงนี้ครับ ด้านหลังซ้ายนะดิ้นนะครับดิ้น คันนี้เข้าหนักทางซ้ายนะครับทางซ้าย ก็ดิ้นเดี๋ยวดีดด้านหลังนะครับตอนนี้ช่างเฟรมถอดอะไรหมดแล้วนะครับวันนี้วันที่25 เมษายน อะไรเพิ่งมาถึงตอนวันพฤหัสนะครับไม่ใช่สิ วันพฤหัสใช่วันพฤหัสนะครับ ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายอะไรเข้ามากองเต็มภูเขาเลยนะตอนนี้อะไรแยกชิ้นมานะฮะคันนี้ท่อนหัวท่อนอะไรก็ หัวเขาจะอยู่นู่นนะครับอยู่นู่นนู่นนะครับหัวเขาลอยอยู่นู่นนะนู่นเห็นไหม นะเดี๋ยวไปถ่ายหัวกันอีกทีนึงตอนนี้เพลาก็แยกออกมาแล้วนะฮะ ให้ลูกค้าจัดแหนบทางศูนย์ทางประกันคันนี้เป็นประกันจัดอะไหล่นะครับแล้วก็ ทางแหนบเนี่ย เขาส่งมาก็คือเป็นแหนบตัวท่อนเดิมโรงงานนะครับท่อนเดิมโรงงานคือท่อนนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องมาไล่ แหนบบรรทุกอีกทีหนึ่งว่ามีกี่เส้นกี่เส้นขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องมารื้อตรงนี้อีกนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะฮะแล้วก็ ตัวคัสซีน่าจะได้เริ่มทำวันจันทร์วันอังคารไม่เกินวันพุธน่าจะได้ลงนะครับเพราะว่าตอนนี้แน่นอู่หมดเลยนะฮะดูเลยเละไปเลยคันเละๆหมดเลยนะ <laughs> คันนี้ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับ คันนี้ก็เป็นรถเงินสดนะครับ Dmax รถเงินสดสิ้นเดือนเนี้ยก็ เป็นเปลี่ยนหัวเป็นหัวอะไหล่นะครับ ยกหัวใส่นะครับยกหัวใหม่ใส่นะฮะเป็นรถเงินสดลูกค้าโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะสั่งหัวไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ หารถที่เกิดอุบัติเหตุด้านท้ายนะครับชนท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อหัว ตัวนี้มานะครับซื้อหัวมันดีท้ายมันบุบนิดหน่อยก็เดี๋ยวมาเคาะกันเอานะครับขอให้หัวตรงรุ่นนะฮะประมาณนั้นนะจ๊ะส่วนคันนี้ ก็เดี๋ยวดัดคัสซีนะครับดัดคัสซี นี่นะฮะ รถแน่นมากนะครับตั้งแต่สงกรานต์มาเนี่ยผมไม่ได้กระดิกเลย <laughs> ไล่จัดงานออกนะครับเพราะว่าไม่มีที่จอดรถเลยนะครับขนาดปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมคัสซีมาอยู่ตรงช่องนี้ช่องรถเดินช่องรถวิ่งนะครับปกติมันต้องอยู่เสียบซอยนะครับนี่ไม่มีที่จอดเลยนะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจให้บริษัทอุบลคาร์เซอร์วิส ได้ดูแลรถของท่านนะครับรถของท่านเนาะเดี๋ยวเราไปดูหัวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะหัวเก๋งตอนนี้ก็ลอยอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมเอา อันนี้ออกให้นะครับ นั่งร้านแป๊บหนึ่ง นี่นะครับหัวเก๋ง Dmax คันนี้เละนะครับแต่ทางอะไหล่นะครับทางประกันจัดอะไหล่มาก็คือว่าฝั่งทางซ้ายไม่มีอะไหล่มานะครับเป็นงานซ่อมแต่ซ่อมตอนนี้เขาจะแยกชิ้นมาให้เลยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นทั้งเปลือกนอก นะฮะแล้วก็ซับในท่อนกลางแล้วก็ซับในท่อนในนะ เขาจะแยกเป็นชิ้นมาคันนี้ไม่ได้ยกหัวนะครับไม่ได้เป็นอะไหล่เบิกห้างยกหัวมานะฮะก็จะเป็นแบบอะไหล่แยกเพราะว่าฝั่งทางขวามันไม่ได้เสียหายนะก็จะเป็นอะไหล่แยกไปนะแล้วเราก็ต้องมาตัดต่อเชื่อมดัดดึงตัดสารพัดนะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเจ้าของรถดูอยู่ต้องขออภัยในการล่าช้านะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ลอยหัวไว้ตรงนี้นะฮะลอยหัวไว้ตรงนี้อยู่ <laughs> นะ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวช่างเฟรมลงนะครับแล้วก็จะมีช่างใหม่มาอีกช่างหนึ่งนะครับก็ฝีมือเทียบเท่าดีกว่าช่างเฟรมหามานะครับบอกว่าเก่งกว่าผมนะจัดมาเลยนะครับจัดมาเลยก็เดี๋ยวงานจะได้เร็วขึ้นนะครับตอนนี้มีช่างหายากมากนะครับช่างตอนนี้ก็มีช่างข้อดึง body ได้แค่2คนที่เหลือก็จะเป็นช่างประกอบนะครับเนาะก็จะมีช่างเฟรมกับช่างหนูนะ นี่นะครับ ฝั่งทางขวาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเพราะว่าเขาเข้าซ้ายนะครับนี่ทางขวาดีๆหมดเลยนะฮะ นะอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าไว้หลังอู่ นี่ ตรงนี้ก็ต้องตัดนะครับเราต้องตัดนี่แล้ว arc ออกไม่ใช่ตัดสิ จุด mark เห็นไหมครับมันขาดหมดแล้วแล้วก็ต้อง เจาะออกเจาะเจาะเจาะแล้วดึงออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเดี๋ยวคันนี้ได้มันแน่นอนนะครับหลายๆคลิปเลยแหละนะฮะได้ดูการทำอย่างละเอียดเลยนะสำหรับเจ้า Dmax คันนี้นะครับ All New All New พนุภาพพลิกโลกพลิกจริงๆนะ <laughs> นะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับที่ผมลงหัวเราะก็ไม่ได้ว่าจะเป็นยอยงเยอะๆอะไรนะครับไม่อยากให้ซีเรียสนะครับไม่อยากให้ซีเรียสเพราะบางทีเราคุยเรื่องซีเรียสกันทั้งวันแล้วนะทำงานก็ซีเรียสแล้วนะครับมาดูคลิปก็ซีเรียสอีกก็ไม่ work เท่าไหร่แล้วก็ไม่อยากให้เจ้าของรถที่ดูคลิปนี้อยู่ซีเรียสมากนะครับก็ ทำมานะครับรถมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันซ่อมได้นะครับแต่ว่าถ้าคนจงคนเจ็บเนี่ยมันเขาคนมันซ่อมไม่ได้นะครับรถมันไม่มีปัญหาอย่าไปซีเรียสมันเลยครับเนาะ ซื้อมาใช้ครับเราต้องใช้มันคุ้มนะครับนะเกิดอุบัติเหตุเราก็ซ่อมนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่ามันจะ 100% กลับมาเหมือนเดิมไหมมันไม่ได้ร้อยแน่นอนนะครับอย่างหลายๆคลิปผมบอกไปว่า จะให้มันสวยเหมือนเดิมเหมือนรถป้ายแดงมันไม่เหมือนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันรถมันเกิดอุบัติเหตุคุณต้องทำใจนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอะไหล่กันดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้างฮะตอนนี้ก็มาถึงอะไหล่นี่กระบะเขานะกระบะเขาก็เละเลยนะครับตอนนี้แท่นดึง body ผม เป็นจุดวางอะไหล่ของรถคัน D-Max คันนี้แล้วนะฮะโอ้โหมาเยอะมากนะครับแน่นช่องจอดเลยนะ อันนี้ก็เป็นกล่องเป็นกล่องอะไหล่เบิกห้างหมดเลยนะครับให้สบายใจได้นะครับนี่ของแท้หมดเลย นะเพราะรถรุ่นนี้มันของไต้หวันยังไม่มีนะครับยังไม่มี นี่เต็มเลยนะครับกองเต็มเลย จักอะไรเป็นอะไรวุ <laughs> นะฮะเยอะมากเยอะมากส่วนอะไรพวก body ก็น่าจะได้เริ่มอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าวันนี้วันที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้วันที่ 25 เมษายนนะครับอันนี้อะไหล่เดิมเขาอยู่นี่นะฮะอะไหล่เดิมเขา 25 เมษายนก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้ทำนะครับวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ นี่นะครับกองเต็มเลยนะฮะเห็นไหม อะไหล่มาเยอะมากมากเลยนะ รถก็แน่นนะครับอะไหล่ก็เยอะนะฮะ <laughs> ที่ เนี่ยกองเต็มเลยนะฮะรถ เข้ามาตั้งแต่สงกรานต์นะครับไม่มีที่จอดเลยนะฮะ คันนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ Xpander ตอนนี้คัสซีมาเรียบร้อยทำดึงเรียบร้อยแล้วครับขาดแต่ไอตัวแผงหน้านะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปกันแล้วกันนะฮะตอนนี้เอา Dmax ก่อนนะครับ Dmax เจ้าของรถอะไหล่มานะครับอย่าเพิ่งเร่งผมนะครับ <laughs> ตอนนี้เพราะว่างานอย่างเงี้ย ถ้าเป็นงานยกหัวเก๋งเนี่ยมันเร็วนะครับมันเร็วแต่ว่าตอนเนี้ย ผมทำ เขาเรียกอะไรล่ะ มันต้องตัดนะครับแยกชิ้นอะไหล่นะครับตัดแล้วก็ต่อใหม่อะไรมันต้องใช้เวลานะครับเขาเร่งมากบางที ไปเร่งช่างเขามากเนี่ยมันเสร็จจริงนะครับแต่ว่าจุดองค์จุดอาร์มันอาจจะพลาดจะอะไรตกหล่นไปนะก็อยากทำให้มันละเอียดยิบยิบเลยนะครับผมก็อยากทำให้มันละเอียดยิบเพราะว่างานพวกนี้มันถ้ามันทำจบทีเดียวมันไม่ต้องมาแก้ไงครับพวกจุดองค์จุดอาร์คจุดอะไรต่างๆนะเพราะว่า มันทำเสร็จแล้วก็ส่งแผนกสีเลยมันก็จบนะฮะแต่ถ้า จุดอาร์คมันพลาดไปจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมารื้อพวกเครื่องยนต์รื้อเครื่อง ไอ้พวกพลาสติกกาบเกิดอะไรใหม่แล้วก็มาเชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็มาทำสีใหม่อีกมันเสียเวลานะครับจริงๆแล้วผมอยากทำให้มันจบทีเดียวนะครับอาจจะล่าช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่า รถแน่นมากแล้วก็มีแต่รถหนักๆเข้ามาเลยนะฮะคันนี้ก็แคมรี่ที่ว่า ให้ดูนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมสตาร์ทละเดี๋ยวเตรียมสตาร์ทแล้วครับเครื่องยกเข้าเรียบร้อยนะครับสวยงามเหมือนเดิมเห็นไหม นะคันนี้แคมรี่ ที่ว่าตัด เหล็กซุ้มล้อครับเปลี่ยนเหล็กซุ้มล้อใหม่นะเปลี่ยนเหล็กซุ้มล้อหน้าใหม่นะครับชนหน้าเต็มมาคันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับจะเสร็จแล้ว นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับ งานนะครับก็คือหลังจากนี้ก็คืออาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเริ่มเคลียร์งานเพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับหลังจากเปิด หยุดสงกรานต์มาเนี่ย นะก็ขอเคลียร์งานที่เป็นงานซ่อมแผลออกให้หมดก่อนให้มันเหลือแต่รถหนักนะครับรถหนักก็คือช่างแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนี่ลงนะครับลงไปทำว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับทำแต่ละคันตึ้งตึ้งตึ้ง Xpander รถ Dmax คันนี้นะครับแล้วก็จะมี Camry นะครับแล้วก็จะมีไอ้ Pajero อีกนะครับก็ 3-4 คัน 2 คนต่อ 1 คันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ดัดคัสซีอะไรก็คือคนละคันไปเลยนะตอนนี้ก็ไล่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ Pajero ก็เหลือ เสื้อท้ายเกียร์อะไรอย่างนี้นะ ก็ยังติด back order อยู่เพราะว่าต้องสั่งศูนย์นะครับของถอดมันไม่มีขายเสื้อนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ คันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ๆก็คือว่าเป็นประกันจัดอะไหล่นะครับเป็นประกันจัดอะไหล่เนี่ยประกัน รถของศูนย์มาส่ง2รอบ3รอบนะครับ3รอบถึงจะหมดนะ โอ้โหผมก็นั่งไล่อยู่ทั้งวันนะครับนั่งไล่ก็คือเขาเอาของมาลงปั๊บปั๊บปั๊บผมก็ต้องมานั่งเช็ครหัสอย่างเงี้ย นะ8983987499อยู่ตรงไหนในกระดาษ A4 แล้วก็ติ๊กติ๊กมาบางทีมันตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ว่าทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วก็เราก็ต้องตรวจเช็คของเขาก็เช็คมาดีแล้วนะครับทางศูนย์เช็คมาดีแล้วเราก็ต้องมาเช็คอีกเผื่อมันตกหล่นกันนะครับแล้วก็เราจะดูว่ามันคืออะไรอะไรมันก็จะเขียนว่ารหัสแล้วก็ชื่อรายการ นะคืออะไร แผงข้างกระบะอย่างเงี้ยฝากระโปรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยผมพอเดาได้ว่ากล่องใหญ่ๆเงี้ยคือฝากระโปรงหน้านะครับเนี่ยมันใหญ่กว่าเพื่อนนะครับมันใหญ่กว่าเพื่อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคือฝากระโปรงหน้า ก็โอ้โห วันหนึ่งเต็มๆนะครับนั่ง list อะไรนะครับนั่ง list อะไรที่เข้ามาในอู่แล้วก็ติ๊กเสร็จแล้วก็จะไปติ๊กที่ใน job ของเรานะครับ job การทำงานของเราว่ามาอะไรมาครบไหมขาดเหลืออะไรแล้วก็ต้องสั่งเข้าไปที่ประกันใหม่ให้ประกันสั่งที่ศูนย์อีกทีหนึ่งคือมันจะช้าหน่อยนะครับคันนี้ก็คือว่าเรื่องอารมณ์อะไรมันก็จะช้าหน่อยเห็นไหมกว่าจะได้ก็โอ้โห กี่วันนะ เกือบเดือนนะอะไรถึงจะมานะครับเพราะว่ามันหลายขั้นตอนนะครับเพราะว่าเป็นประกันจัดอะไหล่หนึ่งรายการวันที่เข้ามาอู่หรือทำรายการนะครับทำรายการเสร็จแล้วก็ส่งเข้าให้ประกันประกันก็ เข้ามาตรวจสอบก่อน เข้ามาตรวจสอบเสร็จโอเคเสียหายจริงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็จัด ประกันก็จะสั่งอะไหล่ไปทางที่ศูนย์นะครับศูนย์ก็จะ ของมาแจ้งทางประกันเสร็จก็จะเอามาส่งอีกนะครับก็หลายวันมันเป็น3ทอด4ทอดนะครับมันก็เลยช้าแต่ถ้าเป็นรถเงินสดนะครับเงินสดอย่างคันisuzuเมื่อกี้นะครับที่ว่าหลังคาบูบี้นั้นที่ว่านั้นก็คือผมก็หาอะไหล่เลยเป็นอะไหล่ถอดนะครับเป็นหัวถอดคือว่ารถเกิดอุบัติเหตุชนท้ายมา หัวมันดีอย่างเงี้ย ผมก็สั่งหัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อเอาแต่หัวมันมานะครับเอาแต่หัวเอาแต่กระดองหัวมันมาแล้วก็เอามาลงมาใส่อะไรประมาณนี้นะ มันก็เร็วนะครับเป็นเงินสดมันก็คือยิงตรงเลยระหว่างลูกค้ากับอู่นะครับแต่นี่มันเป็นผ่านบริษัทประกันภัยต้องให้เขารับทราบทุกอย่างให้เขาจัดการทุกอย่างนะครับคือเขาเป็นตัวแทนของเจ้าของรถไงนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมาอะไรของแท้หมดเลยเนี่ยค่าของแท้หมดเลยผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ดีเลยเพราะว่าผมก็ไม่ต้องสื่อสารกับลูกค้าแต่ตราบใดที่เอาอะไหล่เทียมมานะครับอะไหล่ของถอดของเทียมมาผมก็ต้องสื่อสารกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าครับรับได้ไหมทางประกันจัดอะไหล่ของไต้หวันมาให้นะไต้หวันนี่ของเทียมนะ ไต้หวันมาให้นะครับลูกค้ารับได้ไหมลูกค้าครับทางประกันจัดอะไหล่ ของถอดมาให้นะครับลูกค้ารับได้ไหมเพราะว่าแต่คันนี้มันเป็นรถป้ายแดงนะครับค่าตราบใดที่เอาของถอดมาให้นี่ก็คือ ผมก็ต้องแจ้งทางลูกค้าไปก่อนเดี๋ยวเมื่อรถเสร็จไปแล้วลูกค้ามาตรวจสอบที่หลังว่าเป็นของถอดเนี่ยผมซวยนะครับทางประกันบอกว่าอ้าวคุณใส่ไปแล้วก็ซวยเลยผมก็ต้องแจ้งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเข้าเนื้อผมนะฮะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเคไปผมก็จะใส่ติดตั้งเข้าไปในรถนะครับแต่ถ้าลูกค้ารับไม่ได้ ถ้าลูกค้ารับไม่ได้เรื่องอะไหล่ของถอดของไต้หวัน ก็รบกวนกรุณาลูกค้าโทรหาทางประกันนะครับ ว่าชิ้นนี้ผมรับไม่ได้นะช่วยเปลี่ยนให้ได้ไหมหรือเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะเพราะว่าอะไรครับผมเคยโดนนะครับเคยโดนมาประกันจากอะไรมานะครับคันนี้ประกันจากอะไรสมมติว่าคันนี้ประกันจากอะไร เขาก็เอาของทั้งของแท้ของไต้หวันของถอดมาให้ ผมก็ใส่ตามเขาจัดอะไร พอเสร็จไปแล้วเนี่ย ลูกค้าโวยว่าเอาทำไมถึงใส่ของถอดให้ผมทำไมถึงใส่ของไต้หวันให้ผมเอาละสิ ก็ผมก็แจ้งไปว่า ทางลูกค้าทางประกันเขาจัดมาให้ครับ ทางประกันเขาก็ทางลูกค้าก็โทรไปโวยทางประกันประกันก็บอกว่าเอาแล้วทำไมทางอู่ไม่แจ้งว่าลูกค้าไม่รับไม่อะไรอ้าวผมก็เลยซวยไปเลยนะครับมันได้ใส่ไปแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบผมก็ต้องสั่งของใหม่ให้ควักเงินตัวเองซื้อของใหม่ให้ลูกค้าไปนะครับก็เลยตัดปัญหาไปเลยว่า แจ้งเสมียนทุกคนนะครับที่อู่ผมเนี่ย ถ้ามีอะไหล่ไต้หวัน ถ้ามีอะไหล่ของถอดต้องแจ้งลูกค้าทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะอู่จัดหรือจะเป็นประกันจัดนะครับว่าตัวเนี้ย ผมจำเป็นต้องใส่ มันเกิดจากอะไรทำไมต้องใส่ของไต้หวันมันเพราะอะไรอะไรมันต้องมีเหตุผลที่มาและที่ไปนะครับของไต้หวันของถอดประมาณนี้นะครับเนาะก็คร่าวๆสำหรับมาอัปเดตสำหรับเจ้า Dmax คันนี้นะครับอะไหล่มาแล้วอาทิตย์หน้าผมน่าจะได้ลงนะครับแต่บอกยังฟันธงไม่ได้ว่าอาทิตย์หน้านี้วันไหนจะได้ลงนะครับเพราะว่า งานแน่นมากแล้วก็คันนี้มันเข้ามาก่อนจริงนะครับผมก็จัดการให้ช่างเฟรมดูเขาส่งคัสซีเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะได้ดัดคัสซีก่อนแล้วก็เดี๋ยวยกหัวลงคัสซีนะครับแล้วก็ เริ่มทำ body หัวละนะครับเริ่มทำ body หัวละก็ประมาณนี้ก็แล้วกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Dmax All New นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย